นิทานเรื่อง
No, I saw it first.
สองสหาย
You always try to take everything.
ในป่าใหญ่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ชายป่าอันอุดมสมบูรณ์ มีชายสองคนชื่อว่ามาโนดและมีชัย อาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆกัน ทั้งสองเรียกตนเองว่าเป็นสหาย แต่ลึกๆในใจกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกันมาโนดเป็นคนที่มีความโลภเป็นที่หนึ่ง ไม่ว่าเขาจะเห็นอะไร เขาก็อยากจะได้มันมาครอบครองทั้งหมด เขาเชื่อว่าความสุขคือการมีทุกสิ่งทุกอย่างมากกว่าใครๆในโลก ส่วนมีชัยนั้นเป็นคนขี้อิจฉา เขามักจะไม่มีความสุขเมื่อเห็นมาโนดหรือคนอื่นๆได้สิ่งของที่ดีกว่าตน ความสุขของเขาคือการที่ต้องเหนือกว่าคนอื่นเสมอ ถ้าเขาเห็นมาโนดมีไก่หนึ่งตัว เขาจะต้องรีบหามาให้ได้สองตัวทันที วันหนึ่ง มาโนดกับมีชัยตัดสินใจจะเข้าป่า เพื่อหาของป่ามาขาย พวกเขาสัญญากันว่าจะช่วยเหลือกัน แต่ในใจกลับคิดถึงแต่เรื่องของตัวเอง เมื่อเดินเข้าไปในป่าได้ไม่นาน มาโนดก็เหลือบไปเห็นพุ่มไม้ราสเบอร์รี่ป่าที่กำลังออกผลสีแดงฉ่ำเต็มต้น โอ้โห ดูนั่นสิมีชัย ข้าจะเก็บผลไม้พวกนี้ให้หมดเลย เอาไปขายต้องได้เงินเยอะแน่ๆ มาโนดพูดด้วยดวงตาเป็นประกาย และรีบวิ่งเข้าไปเก็บผลไม้ใส่ตะกร้าของตนอย่างตะกละตะกลาม โดยไม่สนใจว่ากิ่งก้านจะหักหรือผลไม้จะช้ำเพียงใด มีชัยเห็นดังนั้นก็รู้สึกอิจฉาในใจ ทำไมมาโนดต้องเจอของดีๆก่อนเราเสมอเลยนะ เขารีบมองซ้ายมองขวา และในที่สุดก็เจอพุ่มราสเบอร์รี่อีกพุ่มหนึ่งซึ่งเล็กกว่า เขาจึงรีบเก็บอย่างลวกๆเพื่อให้ตะกร้าของตนดูเต็มเร็วที่สุด จนผลไม้ดีๆหลายลูกต้องร่วงหล่นลงบนพื้นอย่างน่าเสียดาย พวกกระต่ายน้อยที่แอบมองอยู่ ต่างส่ายหน้าให้กับความสิ้นเปลืองของทั้งสอง หลังจากนั้น ทั้งสองก็เดินลึกเข้าไปในป่าอีก คราวนี้ มาโนดไปเจอทุ่งดอกไม้ป่าหายาก ที่ส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบริเวณ สวยจริงๆ ข้าจะถอนดอกไม้พวกนี้ไปให้หมดทั้งรากทั้งโคนเลย จะได้เอาไปปลูกที่บ้านของข้าคนเดียว ใครๆ ก็จะได้รู้ว่าข้ามีสวนดอกไม้ที่สวยที่สุด ว่าแล้ว มาโนดก็เริ่มลงมือขุดอย่างไม่ปราณี มีชัยเห็นเข้าก็ร้อนรนในใจ เขาพยายามมองหาทุ่งดอกไม้ที่สวยกว่าแต่ก็หาไม่เจอ ด้วยความอิจฉา เขาจึงแอบเดินตามหลังมาโนดไป แล้วเด็ดกลีบดอกไม้ที่มาโนดเก็บไว้ทิ้งทีละเล็กทีละน้อย เพื่อไม่ให้ดอกไม้ของมาโนดสวยงามไปกว่าของที่ตนอาจจะหาเจอในอนาคต ฝูงกวางที่กำลังกินหญ้าอยู่ใกล้ๆ ต่างมองดูพฤติกรรมของทั้งสอง แล้วถอนหายใจด้วยความระอาการ การแข่งขันของทั้งสองยังไม่จบสิ้น จุดที่ทำให้เรื่องราวบานปลายที่สุด ก็คือเมื่อพวกเขาไปเจอรังผึ้งขนาดยักษ์ที่ห้อยอยู่บนกิ่งไม้ใหญ่ น้ำผึ้งสีทองอร่ามค่อยๆหยดลงมาอย่างช้าๆ ดูหอมหวานและมีค่ามหาศาล ข้าเจอมันก่อน น้ำผึ้งทั้งหมดนี้ต้องเป็นของข้า มาโนตะโกนขึ้นพร้อมกับวิ่งเข้าไปปีนต้นไม้ ไม่ได้ ข้าก็เห็นพร้อมกับเจ้านั่นแหละ เราต้องแบ่งกันสิ แต่ข้าต้องได้ส่วนที่ใหญ่กว่า เพราะข้าเดินมาไกลกว่า ทั้งสองเริ่มทะเลาะกันเสียงดังลั่นป่า จากการเถียงกลายเป็นการผลักกันไปมา เพื่อแย่งกันปีนขึ้นต้นไม้ ของข้า ไม่ใช่ ของข้าต่างหาก เสียงของพวกเขาดังจนฝูงลิงที่เคยห้อยโหนอย่างสนุกสนาน ต้องกระโดดหนีด้วยความตกใจ และเหล่านกน้อยก็บินหนีกันคนละทิศคนละทาง ในขณะที่พวกเขากำลังยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่นั่นเอง พวกเขาก็ชนเข้ากับต้นไม้ใหญ่อย่างแรง จนสั่นสะเทือนไปทั้งต้น ผลก็คือ โครม รังผึ้งขนาดยักษ์ที่พวกเขาแย่งกัน ก็ร่วงหล่นลงมากระแทกกับพื้นดินจนแตกกระจาย น้ำผึ้งสีทองที่เคยดูงดงาม ไหลนองไปทั่วพื้นดิน คลุกเคล้ากับเศษดินเศษใบไม้จนหมดคุณค่า ไม่เหลือให้ใครได้เชยชมหรือลิ้มลองอีกต่อไป มาโนดและมีชัย ยืนตะลึงกับภาพตรงหน้า ความโลภและความอิจฉาของพวกเขา ไม่ได้ทำให้ใครได้สิ่งที่ดีกว่าเลย มีแต่จะทำลายทุกอย่างลงทันที ทันใดนั้นเอง พุ่มไม้ข้างๆก็สั่นไหวอย่างรุนแรง และร่างของเสือโคร่งตัวใหญ่ สง่างามก็ก้าวออกมา มันคือท่านพยัคฆ์เมตตา เจ้าแห่งป่าแห่งนี้ สัตว์ทั้งหลายต่างให้ความเคารพยำเกรงในความยุติธรรมและใจดีของท่าน มาโนดและมีชัยตัวสั่นด้วยความกลัว พวกเขาล้มลงกับพื้น และคิดว่าคงไม่รอดแน่ๆ แต่ท่านพยัคฆ์เมตตากลับไม่ได้ดูดุร้ายอย่างที่คิด ท่านมองไปยังรังผึ้งที่แตกกระจาย แล้วมองมาที่ชายทั้งสอง ด้วยแววตาที่เศร้าสร้อย ก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มกังวานว่า ดูก่อนเจ้ามนุษย์ทั้งสอง เจ้าเข้ามาในป่าของข้า ป่าที่พร้อมจะแบ่งปันอาหารและที่พักพิง ให้แก่ทุกชีวิตอย่างเท่าเทียมกัน แต่สิ่งที่เจ้าทั้งหลายทำคืออะไร ท่านพยัคฆ์ชี้อุ้งเท้าไปยังทางที่พวกเขาเดินมา เจ้า มาโนด ความโลภของเจ้าทำให้เจ้ามองไม่เห็นคุณค่าที่แท้จริงของสิ่งต่างๆ เจ้าเห็นแต่ปริมาณไม่เห็นความงดงาม เจ้าอยากได้ทุกสิ่ง จนทำลายสิ่งที่อยู่รอบตัวและไม่เหลือเผื่อแผ่ให้ใครเลย จากนั้นท่านพยัคฆ์ก็หันไปทางมีชัย ส่วนเจ้า มีชัย ความอิจฉาได้บดบังความสุขของเจ้าเสียสิ้น เจ้าจะไม่มีวันพอใจในสิ่งที่ตนมี ตราบใดที่ยังคอยชำเลืองมองสิ่งที่คนอื่นครอบครอง ความสุขของเจ้าผูกติดอยู่กับความทุกข์หรือความด้อยกว่าของผู้อื่น ซึ่งนั่นไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง ความโลภและความอิจฉาของพวกเจ้าทั้งสอง ไม่เพียงแต่ทำร้ายกันเอง แต่ยังทำลายความสงบสุขของผืนป่าแห่งนี้ ดูผลลัพธ์ของการแข่งแย่งชิงดีของพวกเจ้าสิ ไม่มีใครได้อะไรเลย มีแต่ความว่างเปล่าและความเสียหาย มาโนดและมีชัยได้ฟังดังนั้น ก็รู้สึกละอายใจอย่างที่สุด พวกเขาก้มหน้านิ่งและน้ำตาก็เริ่มไหลออกมา พวกเขาเพิ่งเข้าใจว่าความรู้สึกแย่ๆในใจของตนเองได้สร้างความเดือดร้อนมากแค่ไหน ข้าขอโทษท่านพยัคฆ์เมตตา ข้าผิดไปแล้ว มาโนดพูดเสียงสั่น ข้าก็ขอโทษเช่นกัน ข้าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว มีชัยกล่าวเถิม ท่านพยัคฆ์เมตตามองทั้งสอง แล้วถอนหายใจเบาๆ บทเรียนที่ดีที่สุด คือบทเรียนที่ได้เรียนรู้ด้วยตนเอง ป่าแห่งนี้พร้อมที่จะให้อภัยเสมอ หากพวกเจ้ารู้จักเปลี่ยนแปลงตนเอง จงจำไว้ว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการมีมากกว่าใคร หรือการเหนือกว่าผู้อื่น แต่มาจากการรู้จักพอใจในสิ่งที่ตนมี และการรู้จักแบ่งปันให้แก่ผู้อื่น
ว่าจบท่านพยัคฆ์เมตตา ก็ค่อยๆหันหลัง เดินกลับเข้าพุ่มไม้ไป ทิ้งให้มาโนดและมีชัย นั่งทบทวนความผิดของตนเอง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา มาโนดและมีชัยก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ พวกเขากลายเป็นเพื่อนแท้ที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เมื่อเข้าป่า มาโนดจะเก็บผลไม้แต่พอดี และเหลือไว้ให้สัตว์อื่นๆ ได้กินบ้าง ส่วนมีชัยก็เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อน เขามีความสุขที่ได้ช่วยมาโนดและชื่นชมในสิ่งที่ทั้งสองทำร่วมกัน ป่าใหญ่กลับมาสงบสุขอีกครั้ง และสองสหายก็ได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่า ที่จะติดตัวพวกเขาไปตลอดชีวิต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภอยากได้ไม่สิ้นสุด จะนำมาซึ่งการทำลายและความว่างเปล่า ความอิจฉาริษยาผู้อื่นทำให้เราไม่มีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่ ความสุขที่แท้จริง เกิดจากการรู้จักพอใจในตนเอง และรู้จักการแบ่งปัน